หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
วันนี้วันที่ ห้าวันเสาร์ เสาร์ที่ห้า กรกฎาคม หนึ่งสองสาม สี่ ใกล้เข้าพรรษาแล้ว วันที่สิบเอ็ดเข้าพรรษา เดือนกรกฎาคม กรกฎาคมสิงหา ครั้งที่แปดสองหนก็ไปปลายปลายกรกฎาคม สิงหากันยาตุลา ส่วนมากระยะนี้เป็น ภายในพรรษาแต่เดือนกันยาเนี่ย เดือนสิงหาเดือนกันยาอย่างไรก็เป็นอยู่ใน ภายในพรรษา ไปคล่อมเดือนตุลา ลักษณะสามเดือน มาแต่ปี สุดอธิกะ ปีอธิกสุรทิน นั่นปกติสุรทินอธิกสุรทิน สองสามปี เขาจะทดเป็นแปดสองหน ให้มันตรงกันตรงถูกจันทรคติสุริยคติที่โยนให้ตรงกัน การคำนวณเขาคำนวณทั้งการ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ โลก โลกหมุนรอบ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หมุนรอบดวงอาทิตย์ เขาจะคำนวณ ให้มันตรงกัน สามปีเราจะทดรอบให้มันตรงกัน เพราะการโคจรของโลกกับดวงจันทร์มันไม่เท่ากัน โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ โคจรรอบตัวเองหมุนรอบตัวเอง โลกหมุนรอบตัวเอง หนึ่งรอบดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบไม่เท่ากัน เขาคร่าวว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง เอาหมุนรอบดวงอาทิตย์อีกสามร้อยหกสิบห้าวัน คร่าวๆหยาบๆแต่ละเอียดมันมีลงไปอีกมันย่อยลงไปอีก นั่นเรียกว่าการโคจรของดวงดาว ทำให้เกิดอิทธิพล ต่อกันและกันแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วง มวลสาร ความหนาแน่นความไกลความไกล มีผลต่อ ความเป็นปกติของ โลก ก็เรื่องของดวงดาวแต่เรื่องของวิถี จิตของคนของสัตว์ โดยเฉพาะมนุษย์สัตว์มนุษย์อย่างพวกเรา ธรรมชาติหนึ่งอยู่ภายในก็คือความรู้คือจิตคือใจคือมโนธาตุเกลียดทุกข์รักสุข คุณลักษณะคุณสมบัติของมนุษย์อย่างพวกเรา สามารถที่จะ ปฏิบัติจนมีกำลังไม่ใช่เรื่องโดนบันดาลมันเป็นเรื่องของพละกำลัง เป็นกำลัง ก็คือกำลังจิต จิตที่มีกันทุกคน แต่เราจะเห็นแต่อาการของมัน จะไม่เห็นตัวตนของมัน เห็นอาการของมันก็คือแสดงออกมาทางกายทางวาจา ทางความสำคัญความรู้สึก ที่หยาบจะละเอียดก็อยู่ที่การฝึกฝนการขัดเกลาตกแต่งของบุคคลนั้น บางคนเกิดมาจิตใจ อ่อนโยน หยาบกระด้างอ่อนโยนทำไมต่างกันก็เพราะธรรมชาติที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน พิธีกรรมพิธีการมา หนักเบาต่างกัน ความรู้สึกตั้งแต่ อ่อนแต่ออกมาเลยเป็นความ ปลูกฝังมาเป็นอย่างนั้น ถ้าได้เห็นได้ภาวะ ปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องของแต่ละคนละคน ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน คนทั้งสองต่างกันเลยว่านานาทัศนะนานาคติ คือนานาต่างๆกันตามแตกต่างกันออกไปไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน ถ้าคนจิตตรงไหน เดินทางไปถึงจุดนั้นพัฒนาการไปถึงจุดนั้นก็จะเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เดียวกันมันแค่เหมือน แต่ส่วนมากแล้วมันจะ ดื้อด้าน ไม่ใช่จะเข้าใจง่ายเชื่อถือง่าย เพราะสิ่งที่เรามาบัญ อยากให้มันรับรู้รับทราบก็คืออาการ มันไม่เหมือนวัตถุ วัตถุมาหยิบยื่นให้มันดูมันยังจะพอเชื่อถือแต่นี่มันเป็นอาการเป็นนามธรรม รูปธรรมนั้นสามารถที่หยิบยื่นมาอวดกันแต่นามธรรมนั้น ถ้าไม่เอาความรู้ขึ้นมารับกันแล้วจะ ไม่เชื่อถือ เพราะเป็นความสำคัญความรู้ความรู้สึกนึกคิด ชาตินั้นตลอดจิต ที่พระประสงค์ของพระองค์ท่านอยากให้ฝึกก็คือให้ฝึกจิตนะ เพราะสิ่งละอื่นส่วนละอื่นนั้น ได้แล้วก็ กำเริบ มันไม่อยู่กับร่องกับรอยมันไม่อยู่แค่นั้นมันกำเริบกลับมาสร้างฤทธิ์หาอวดอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาแข่งกับเรา โลกนี้มันถึงโลกมีอยู่ประจำก็คือพวกอวดดื้อถือดี ฤทธิ์เดช เป็นคุณลักษณะคุณสมบัติของ ของเรื่องเหล่านั้น ถึงเรามา ฝึกหัดดัดแปลงเจ้าของใช้วัด สถานที่ปฏิบัติ ท่านจะตั้งชื่อว่าสถานที่ปฏิบัติโดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม สำนักต่างๆที่เปิดเข้าคอร์สอบรม อบรมบ่มเพาะก็คือเรื่องจิตเรื่องใจตัวการตัวปัญหาต้นตอความสุขความทุกข์ ทุกคนมีสุขมีทุกข์แต่เกลียดทุกข์รักสุขทำไมเรามีแต่ความทุกข์เข้ามาปรากฏขึ้นมาเพราะ เราไม่ได้สนใจเรียนถ้าเราตั้งใจเรียนสนใจเรียน ในบทเรียนแบบเรียนนั้นท่านจะบ่งบอกถึงพระ ไม่มีเรื่องอื่นตำราของพุทธศาสนาก็คือกล่าวถึงเรื่องทุกข์ ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปทุกข์ใหม่ก็คอยเกิดขึ้นมาแทนที่ เป็นแค่รับทราบไม่สามารถที่จะไป เนรมิตบันดาลให้มัน หายอันสาบสูญอันตรธานไปจากเราเพราะสิ่งที่เป็นอยู่เวลานี้ก็เป็นอยู่ตามวิบากของมัน มันเป็นวิบาก วิบากที่ติดมากับธาตุแต่ธาตุที่เราได้มาเวลานี้จะบกพร่องสมบูรณ์ก็เป็นเรื่องของ ความเป็นเรา เราจะต้องมารับโทษ เสวยผลกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ มันละลายมันหมดฤทธิ์ตราบใดที่มันยังมีฤทธิ์มันจะยังไม่ละลาย ยังเป็นกรรมที่ กระทำให้สัตว์ให้บุคคลยังมีฤทธิ์มีกำลัง นั่นแหละเรามีหน้าที่ชำระชะล้างให้มันอ่อนตัวลงไปมันจะหมดกำลัง มันหมดกำลังแรงกบของมันมันก็หมดฤทธิ์มันก็คลายตัวออกมาแล้วก็อยู่ด้วยความผาสุกบ้างมันไม่ใช่ความสุขเป็นแค่ เปลืองทุกข์ เป็นความผาสุกแบบสภาพนั้น ไม่ใช่สุขอันอุดมสุขอันอุดมสุขจริงๆจังคือถึงบรมสุขก็คือเรื่องจิตเรื่องใจ ตราบใดที่ยัง มีความโง่ไปเคลือบแฝงไม่มีทางที่จะเจอความสุขจริง ในแค่อาการเฉียดไปเฉียดมาของเรื่องราวทั้งหลาย แต่ก็ ไม่ได้เอาใจใส่ ไม่ได้ถือเป็นสาระเพราะอะไรเพราะจิตมันปล่อย จิตปล่อยใจให้มันเป็นได้ง่ายเป็นไปได้ง่ายๆมันไม่มีไม่ใช่วิสัยของกิเลส วิสัยของกิเลสซึ่งเป็นภาษาธรรมท่านว่ากิเลสราคะขีโทสะเขียนโมหขีนา เป็นเหมือนกองฟืนกองไฟเราร้อนเผาอารมณ์เราตลอดเวลาแล้วแต่ใครจะ โง่หรือฉลาดถ้าโง่ก็ ก็ ทุกทีตีมงอยู่กับมันยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา เราได้พลอยได้พลอยเสียพลอยฟ้าพลอยฝนไปกับเรื่องเหล่านี้ ทั้งนั้นเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรา เป็นอาการที่ติดมา ให้เรารับรู้รับทราบ ตราบใดที่ยังมีความสำคัญผิดอยู่มันก็ยังผิดต่อกันอย่างนี้ ดูตัวมา เอาความรู้ความฉลาดตรวจตราดู หลักสูตรของมัน พลาดนิดเดียวก็ผิดหมดผิดทั้งกระดานเพราะอะไรเพราะ ศาสตร์ของเรานี่มันเกี่ยวเรื่องผัวพันผัวพันกัน อันนี้ธรรมศาสตร์ศาสตร์ของความ บ่งบอกเรื่องธาตุขันธ์ธาตุขันธ์นี่มีอะไรที่เราอาศัยอยู่เวลานี้มีอะไรมีรสชาติเดียวคือความทุกข์ มันถึงน่าเบื่อน่าเกลียดนะน่าชังเกลียดทุกข์รักสุขที่ท่านมีไว้ประจำวัดประจำวาประจำ ท่านลักษณะคุณลักษณะออกมาจาก แรงบันดาล บันดาลแรงบันดาลให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็เลยไฟฟ้าไฟฝนเป็นไปตามในสุขทุกข์ที่ชั่วเฉยๆแล้วแต่ใครประสบพบเป็นสิ่งเหล่านี้อยู่ตามวาระใด นั่นแหละเรียกว่า แต่ละวาระแต่ละครั้งแต่ละคราว ส่วนที่มาเพิ่มเข้ามาก็คืออะไรคืออาการ อาการที่อยู่กับมันนั่นแหละแต่เราไม่เคยให้ความสำคัญเรามีแต่ดูที่ผลก็คือทุกข์ทุกข์ ไม่อยากจะทุกข์อยากจะหนีพ้นพ้นไปจากทุกข์แต่มันหนีไม่ได้ <coughs> ตื่นขึ้นมาก็เจอเจอนอกจากหลับสนิท พอหลับสนิทก็พอผ่อนคลายกันบ้างนะนะความสุขของโลกมนุษย์ก็คืออริยบทปิดกั้นเรื่องนั้นไปให้เกิดความหลับ ถ้าตื่นขึ้นมาก็เจอเจอความจริงก็คือความทุกข์น่าเบื่อเลยน่าเบื่อน่ารู้ทำไมไม่รู้ทำไมไม่เบื่อก็เพราะอะไรเพราะมันไม่เห็นของจริงมันเอาของจอมปลอมมาอำพรางไว้ เราก็ลุ่มหลงงมงายเชื่อถือตามความจอมปลอมแต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นแค่บท แทรกเข้ามาเป็นอาการที่มัน ทำให้เราเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นดังที่มันคิดมันปรุงแต่งมาปรุงจิตปรุงใจจิตใจของเรารักษารักษาอยู่เวลานี้ เพราะความไม่นิ่งพอเกลียดแต่ทุกข์รักแต่สุขนั้นแต่ความสุขมันมาตามความรักของเราไหมล่ะความทุกข์มันไปไปตามความเกลียดโกรธของเราไหม และเมื่อไม่เป็นไปตามเราเราไม่มีอำนาจวาสนาพอที่จะต่อรองต่อเถียงกับเรื่องเหล่านั้นเพราะเรื่องเหล่านั้นเป็นอริยสัจจะเป็นอริยสัจจะเป็นสัจธรรมอันประเสริฐประเสริฐเพราะอะไรเพราะพวกเรา เข้าไปศึกษาสดับฟังคดีธรรมจากสำนักของท่านแล้วก็มาปฏิบัติ ขัดเกลาชาฟากฟอกเหตุผลจนนั้นกลายเป็นความฉลาดฉลาดพอเป็นความฉลาดแล้วก็ เขาไม่ได้เอาไปไหนความฉลาดไม่ได้กวานทรัพย์สมบัติไปไหนเอาทิ้งไว้ที่เดิม ความโง่ก็ไม่ได้เอามาเพิ่มความฉลาดก็ไม่ได้เอามาให้มันลดมันเป็นความรู้เท่าทันเรื่องโง่เขลาว่าปัญญาก็แค่นั้น รู้เท่าทันว่าสมบัติมหาสมบัติเหล่านี้มีประโยชน์เราก็ไปจับจ่ายใช้สอยมาทำประโยชน์คุณอุปการต่อ ผู้มีอุปการะคุณมากมายมหาศาลพรรณนาไม่หมดไม่ถูกนะพระคุณของพระองค์ท่านเมตตาธิคุณกรุณาคุณมหากรุณาธิคุณเป็นพระคุณอันประเสริฐ ประเสริฐเพราะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นยากดีมีจนอยู่ที่เรา นั่นลักษณะของความคิดน่าคิดน่าปรุง ความรู้ อารมณ์ที่ทำให้จิตรู้น่ะนั่นน่ะเป็น ตัวก่อกวนมันซ่องสุมมันอยู่แถวนั้น ที่กูหาจับมิตรสหายมาให้มันมันก็ถือว่ามี อุปกรณ์ในการควบคุมเขาก็มีอยู่ความเพราะโลกสมบูรณ์ด้วยกันแต่พอฝ่าวิกฤตพ้นไปจากเรื่องเหล่านี้ อันนั้นไม่ใช่คนนี้นะมันจะเป็นจิต อีกประเภทหนึ่งคือจิตเสวยผลในความดีงามความถูกต้องแม่นยำเห็นความถูกต้องดีงามเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยทำให้เกิดความ รู้เท่าทันเรื่องกลมายาของความรักความชังความโลภความโกรธความหลงเป็นพื้นเพพื้นฐานของมัน เรียกว่าโมหะจิตครอบงำใจมันจะหลงอยู่ตลอดเวลานอกจากตื่นขึ้นมาเป็นความรู้ความตื่นหมายถึงไม่ใช่หลับ ตื่นไม่ใช่หลับไม่ใช่คู่กรณีกับความหลับความตื่นความตื่นนี่เป็นการตื่นขึ้นมาจากสลบสลายหลับลืมตื่นลืมเป็นลืมตายก็คือเรื่องของ ธาตุของขันธ์ ลักษณะวัฏจักรวัฏจิตมันมีผลต่อกันและกันวัฏจักรก็คือช่วงขับเคลื่อนให้จิตใจของเราไปวกวนเวียนว่ายตายเกิดไปตามสังสารจักรสังสารวัฏมันยืดเยื้อเอายืนยาวนาน เบื้องต้นทางกลางบั้นปลายไม่เจอเจอในคนเหล่านั้นท่านเลือกงานพาหนะพอที่จะไปส่งถึงจุดมุ่งหมายปลายแดนจะใกล้จะไกลจะยากจะง่ายก็หมายความมุ่งมั่นทุ่มเทเขาอยู่ได้เราไปได้ อยู่ในวิสัยที่จะไปไปเพื่ออะไรเพื่อสนุกสนานเพลิดเพลินเวลาไปเพื่อทำให้เห็นเราน่าสลดสังเวชน่ากลัวน่าเกรงขามของความกรรม กุศลกรรมหรืออกุศลกรรมมีกำลังแรงกล้าพอที่จะบันดาลอาการของโลกนี้ให้เป็นไปได้ดังใจ <coughs> นี่แล้วไม่ใช่มันเป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ลักษณะความไม่รู้ก็คือความจำเป็นไม่จำเป็น ถ้าพูดถึงเราถ้าเป็นความจำเป็นแล้วก็บอกให้รู้ว่าเป็นอย่างนี้ จะทำออกมาทำไมเป็นติ่งออกมาทำไมก็คงต้องการความแข็งแรงแน่นหนามั่นคงเพราะเป็นรั้ว ไปดูไปโยกดูเป็นอย่างนั้นอ๋อที่แท้เขาทำยังไม่เสร็จ นั่นลักษณะที่ว่า ของสมเด็จของสมเด็จมาจากโรงงาน <coughs> ทำปรับปรุงกำรั้วกำแพง วัดดูประมาณ พันเจ็ดร้อยความเมตรความยาว พื้นที่ก็ประมาณนั้น จำไม่ได้ละเอียด แต่แล้วก็ตอนนั้นร้อยกว่าไร่ เรา แล้วกำแพงขึ้นไปมันก็ปลอดภัย จากสัตว์เลี้ยงเรื่องกระบาดก็ไม่ได้มายุ่งยากตามฤดูกาล ส่วนมากที่ต่างๆมีของพวกนี้นะเป็นเครื่อง สุขสัตว์หาอยู่หากิน เขาก็คงไม่รู้ไม่ทราบเขาเป็นเหยื่อล่อตกเป็นเหยื่อล่ออย่างเช่น หลังพื้นหลังทุสลาเพราะความสำคัญผิดชื่อว่าเจ้าของเป็น แท้จริงเป็นแค่อุปโลกขึ้นมันก็หลงเจ้าของถึงสู่อุปโลกมันหลงตามเป็นจริงเพราะความจริงปรากฏนั้นมันก็เป็นของจริง มันก็เลยกลายเป็นเหตุแห่งทุกข์แห่งสุขได้ทั้งทั้งสุดส่วน ของพวกนี้มีอยู่จริงตามธรรมชาติของความจริงมันจะพัฒนาเป็นปัญญาของมันไปถึงไหนมันก็ไปตามความจริงที่มันปรากฏชัดเราไม่รู้เวลานี้ รู้เรื่องอะไรเรื่องทุกข์ น่าเบื่อนะทุกข์มากทุกข์น้อยก็ได้อดได้กลั้นอดทนทนทานมันจึงกลายเป็นบารมี แล้วก็ บารมีสิบทัศสามสิบทัศก็แยกออกไปแตกแขนงออกไปจากทัศนคติที่เรามีอยู่เวลานี้แหละ เรามีอะไรเราก็มีความเป็นจริงสัตว์สังขารเราเกิดมาคือเพราะควรเวียนว่ายตายเกิดคอยดูแลคอยดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นั่นแหละ สั่งให้มาเป็นพ่อพระผลสุดท้ายกลับหน้ากลับหลังเพราะมันพากันกำเริบ โรคความเกลียดความโกรธความรักความชังมันกำเริบสามารถไปดลบันดาลจิตใจให้เกิดความเผลอเรอของพระปิสัพพะสติกตัง อย่างนี้เป็น ฝ่ายผูกมัดฝ่ายแก้ไขถอดถอนกันก็เหมือนกัน เริ่มแต่มิจฉากลายมาเป็นสัมมา แยกแยะยอมรับถึงมันไม่รู้จริงตามความจริงมันไม่รับก็ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นอย่างนั้น รู้ไว้ว่าเป็นอย่างนั้น ลักษณะคุณลักษณะสมบัติของเขาก็พาไปพาเป็นพาอยู่พากินพาขับพาถ่ายมี แต่พึ่งพาอาศัยคนอื่นมันยังไม่ปีกกล้าขาแข็งยังไม่แข็งแกร่งทนทานพอที่จะเป็นน้ำมันเป็นอิสระ พูดถึงความจองจำเราเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนประเภท มองดูแล้วเป็นเหมือนนักโทษออกหิ้วโซ่ตรวนไปไหนไปไหน สัตว์เหล่านั้นคนเหล่านั้นเป็นอิสระไหม ถ้าเราเอาความคิดความปรุงความเป็นอิสระความเป็นไทยถ้าไม่มีอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะเปลือกนอกกรอบนอกทำไมเขาต้านทาน นั่นลักษณะคือเขาออกแบบมาเพื่อประยุง พยุงเรื่องราวของความเป็นจริงที่ สังขารมันจะต้องดำเนินไปต้องเป็นไปนั้น นั่นเป็นการแก้ทุกข์เราพยายามบรรเทาทุกข์แก้ทุกข์แต่ที่จริงมันเกาไม่ถูกที่คันเกาไม่ถูกที่คันก็อย่างที่ว่าธรรมะท่านบอก เรารักษาที่อาการของกายเฉย แต่ส่วนที่มันเหตุแห่งทุกข์มันอยู่ที่จิตที่ใจคือสมุทัยคือความทะเยอทะยานอยาก ความทะเยอทะยานอยากใหญ่อยากเกินฐานะสถานะของเจ้าของนั่นแหละถ้าของเหล่านี้มันเป็นสาระเขาย่อมปรับปรุงมาตั้งแต่ ต้นทางอันนี้เขาไม่ปรับปรุงเขาไม่ได้แก้ไขแสดงว่ามันทำไม่ได้ พอทำไม่ได้ก็ดันทุรังฝืนทำไปก็เลยเป็นทุกข์เป็นทุกข์สองชั้นสามชั้นทุกข์ชั้นแรกคือตามความเป็นจริงที่มันบกพร่องทุกข์ชั้นที่สองคือทุกข์เพราะบังคับไหลมาทับถมหัวใจ หัวใจจิตใจของเราก็เลยหวั่นไหวและสับสายไปตามสัญญาอารมณ์นั่นแหละแล้วก็ความ ความบำรุงความโดยที่ต้องกลายเป็นความดื้อรั้นถึงความ ไม่พร้อมถึงพร้อม ต้องตามสภาพความเป็นจริงอย่างไรก็อย่างนั้นเพราะความเป็นจริงก็ได้เท่าไรก็เท่านั้นไม่ไปดันทุรังฝืน หรือฝืนดีอะไรความจริงเรามีอย่างนั้นเจตนารมณ์จะเป็นอย่างนั้นพอเป็นไม่ได้ก็ทำใจว่าวางเฉยก็เบิกขา เบิกขาแปลว่าความวางเฉยวางเฉยไม่ใช่ว่าเฉยเมยต่อยเลยตามเลยเราเฉยก็เฉยตามสภาพนั้นแต่เราก็พยายาม เรียนเพื่อรู้เอาสิ่งที่เรารู้เราเห็นจนทั้งเป็นคำพูดนั้นมา รักษาชำระชะล้างมันที่ออกจากจิตจากใจจิตใจดวงนั้นจะกลายเป็นจิตใจที่มีคุณภาพมีศักยภาพพอที่กำราบของที่อยู่ จิตใจดวงอื่นมันกำเริบเสสารมาเป็นคนขี้โลภขี้โกรธขี้หลงเพราะอะไรล่ะเพราะธรรมชาติเหล่านั้นไม่ใช่ของดีแต่สมาทานออกไปได้เพราะอะไรเพราะเราทำการผิดคิดผิดว่าคนนั้นมี คุณูปการต่อเราอุตสาห์คุณูปการต่อสนองต่อแทนเราจำเป็นต้องดูแล take care จนถึงบ้านนะใช่ไหมผลสุดท้ายกลายเป็นทาสโดยไม่รู้ตัว ชาติสามชาติแก่ชาติขึ้นมาคนทางกลายเป็นตัวอำมหิตโหดเหี้ยมโกรธเกลียดชิงชังแทนท่านได้สบายเพราะอะไรเพราะความสำคัญผิดคิดผิดโง่เขลาเบาปัญญาแล้วยังมาแล้วยังมาสอนให้คนอื่นโง่ตามอีก นั่นเรียกว่าโง่ทั้งธรรมโง่ทั้งโลกไม่สิ้นสุดยุติ เอาละละพรแปดโมงละ
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้